ถ้าไม่รู้อีเที่ยวไหนไปเที่ยวภูเก็ตกันแล้วค่ะพาคุณผู้ชมไปแลอุโบสถกลางน้ำ
อ่ะภูเก็ตมีได้แล้ว อ่านี่ของที่เจนนี่ถนัดเลย
ก็ยักแล่อยู่นะก็เป็นสิ่งที่แบบว่าน่าสนใจคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าวัดคะแนน
<laughs> ครับ
เป็นมนต์เสน่ห์กลางเมืองถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะมีอายุเกือบสองร้อยปีแล้วนะโดยแต่ละวันเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะแห่มาชมวันละนับพันคนเราไปแลภาพบรรยากาศกันค่ะ
ครับ
นี่เลยวัดขแนนตำบลเทพสตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมได้รับความจากได้รับความสนใจจากประชาชนและก็นักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องด้วยความโดดเด่นเนี่ยก็คือเป็นพระอุโบสถสีขาวกลางน้ำเป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่อายุเกือบสองร้อยปีที่เขาบอกว่างดงามวิจิตรการตาแล้วก็มีเอกลักษณ์นะก็คล้ายกับสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมก็ดีว่าเห็นภาพบรรยากาศตอนนี้คือนักท่องเที่ยวไปแวะถ่ายรูปไปสักการะอาต่างจากเที่ยวหมดนะจากการสอบถามคุณป้าที่ว่ามีการดูแลอุโบสถครับผู้สื่อข่าวเราก็ช่างไปสอบห้านะเขาบอกว่าช่วงนี้มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้และก็สักการะถ่ายรูปกับอุโบสถกลางน้ำเฉลี่ยวันหนึ่งพันว่าคนหน่อยอย่างนี้จังเสียนะโดยส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมถึงชาวพม่าชาวมอญก็มาแลกความสวยงามและสถาปัตยกรรมนะที่เดินทางมาร่วมกันทำบุญสัมผัสความศรัทธาและก็เป็นการชื่นชมความงดงาม
ขอสถานไทยอืม อ่า
ของสถาปัตยกรรมไทยโบราณทำกลางสายน้ำ พระในพระอุโบสถก็ได้มีการประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมเด็จและก็มีพระบรมสารีริกธาตุอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าคนไทยหลายคนนับถือและก็ชอบไปสักการะกันนะครับนะให้ป่าเมื่อที่ว่าพุทธศาสนิกชนได้ไปกราบสักการะเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
อืม จ้ะ
นอกจากนี้หลายคนก็มีการไปกราบไหว้ขอพรตาทวดทางก้าวไม่ว่าจะเป็นคุณซี่ นครินทร์
อืม
คุณฟ้าคุณอ้อตาติดนอยคุณไกร ตายมดึงคุณจันคุณซึกและก็ตาซี่ทองถ้าอ่านชื่อของคนได้ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่เคารพศรัทธาของคนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะยังก็เป็นการสร้างซีซั่นที่สร้างความประทับใจก็คือจะมีร้านให้บริการเช่าชุดไทยเมื่อที่เราเห็นนักท่องเที่ยวก็ใส่ชุดไทยไปถ่ายรูปกันนะคะสวมใส่ชุดไทยถ่ายรูปกับอุโบสถกลางน้ำเพิ่มเสน่ห์แล้วก็บรรยากาศย้อนยุคค่ะเป็นการสะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างงดงามนะทำให้วัดแห่งนี้ค่ะมีเสน่ห์ที่ผสมผสานความงามของศิลปวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และก็การท่องเที่ยวได้อย่างลงตัวใครมาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมแวะกันไปนะไปกันได้นะคะก็บอกว่าทางวัดเนี่ยจะจัดงานนะ
อ่าครับผม ไม่ใช่เด็กเดียวนะ อ่า ครับ ครับผม ครับ อ่า
ปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจัดกันวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้คาดว่างานนี้ค่ะจะมีพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่น คนตลอดช่วงการจัดงานนะคะก็ไปเที่ยวภูเก็ตก็ไปกันได้อยู่ที่ตำบลเทพสตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตวัดขแนนนะจ๊ะ
ครับ ครับผมก็ใครไปก็ไปถ่ายรูปเก็บความสวยงามมันละเอียดแต่ว่าอย่าไปทำไรพี่ลินพี่ลินไม่เอานะครับนะ
ใช่ค่ะ